สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง GuWee Channel นะครับ วันนี้เราจะมาเปิดการ์ดโปเกมอนนะครับ ชุดใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ก็จะเป็นชุด ฟิวชั่นอาร์ค นะครับ ก็จะมีตัวมิวนะครับ เป็นตัวโชว์โรงหรือเป็นอะไรนะ signature ของกล่องนี้นะครับ กล่องนี้นะครับ ตัวที่ทุกคนกำลังตามหาก็คือมิว Vmax เอช อาร์ เอ เอ นะครับ ตัวนี้หรือเป็นมิว V นะครับผม เอส อาร์ เอ เอ เหมือนกันนะครับผมก็จะสวยๆ แล้วก็มี full art อย่างเท่นะครับ มาเรามาดูกันนะครับว่าบล็อกนี้เราจะได้อะไรกันนะครับผมไปดูกันได้เลยครับ มานี่ผมเป็นรูปกล่องนะครับ ก็จะมีมิวนะครับ มีโดโลพัชนะครับ แล้วก็จะมีอะไรนะสเน็กนะครับ ถูกไหมกล่องหนึ่งนะครับมี สามสิบ ซองนะครับหนึ่งซองมี ห้า การ์ดโปเกมอนนะครับก็กล่องนะครับก็จะมีระดับ เอส อาร์ ดีๆ ครับอย่างน้อย หนึ่ง ใบนะครับผมแล้วก็อาจจะมี เอช อาร์ หรือ ยู อาร์ หรือว่าการ์ดทองครับอยู่ในนั้นด้วย โอเคมาเรามาดูกันนะครับว่ากล่องนี้จะมีอะไรไหมเราจะได้มิวหรือเปล่าครับ มาดูกันอุ้ยไม่มาครับนี่นะครับก็สวยงามนะครับผมนี่เป็นรูปมิวเนาะแล้วก็กล่องซองก็จะเป็นรูปมิวเหมือนกันนะครับ มาซองแรกเลยอุ๊ยมาซองแรกนะครับและตัวที่จะได้นั้นคือคืออะไรคืออะไรคืออะไรหาใบเนาะอยู่ใบที่สี่นะครับตอนแรกเป็นลาติอาร์ชนะครับเอเลซันโดริวสึนะครับกาล่าซัตนิโกและเป็นฟอยครับเป็นออไรนะครับผมเป็นร่างการมาจากออร์เกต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 นะครับไว้ <laughs> ต่อไปครับโอเคซองต่อไปครับผมและใบที่จะได้นั้นคือชิงเป็นมอสโนนะครับโมคูริวโดเบิลนะครับเอลิเคเอลิเทลนะครับและโอ้ธรรมดาครับเป็นถุงมือฟองน้ำนะครับผม อุ้ยหลุดหลุดหลุดเลยว่าบัตรซองนี้จะมีอะไร <laughs> ดิ้นดิ้นมีมีการดิ้นนิดนึงเนาะมา นี่มีโดรอนจินะครับ วานิโนโก โฮรูบี มูซานาและ มันมีอะไรเลยครับมอสโนเหมือนเดิมครับผม โอ้โห เดี๋ยวนี้เราจะเก็บซองนะครับ เพราะว่ามันจะได้เก็บอย่างมีระเบียบนิดนึง ต่อไปเลยครับ ดูสิมิวจะอยู่ในบล็อกนี้หรือเปล่านะครับ ต่อไปเป็นบัตร Battle วี ไอ พี กาล่าจิกุซากุมะนะครับ เมลตันนะครับ นูเมล่านะครับ และ เป็นชัวซามี่นะครับผม อืม เงียบเลยช่วงนี้ ไปต่อที่อะไรแล้วไม่รู้นะครับ ต่อไป และใบที่จะได้คือ โอโดริโดรินะครับ กาล่าซันนิโก โฮรุโดนะครับอะโกจิมูชินะครับ และ ธรรมดาครับเป็นอากิวด้านะครับผม เบาๆเลยช่วงนี้ เฮ้ยไปไหนกันหมดเนี่ย คือตอนนี้ V Vmax ยังไม่ออกเลยนะครับ ไปต่อไปครับผม เป็น กาล่าชานิกอนนะครับซาโบมากิ โกโรนนะครับ เอเนโคและ อ่าน่าจะเป็น Vmax นะครับ เป็น พัสวัน Vmax นะครับผม มาแล้วพูดมาปั๊บเลยนะครับ เป็น พัสวันล่าง Vmax นะครับผม ก็จะมีท่า Lightning Storm นะครับอ่าสามสิบ บวก damage ที่เพิ่มนะครับ ก็จะตามพลังงานสายฟ้าที่ติดอยู่กับโปเกมอนบนกระดานฝ่ายเราคูณสามสิบนะครับ อืม ก็โหดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อีกท่าก็จะเป็นไดโวลนะครับ เธอถ้าไปของไฟเราโปเกมอนนี้จะใช้ไดโวลไม่ได้ ก็คุ้มเนอะเพราะมันต้องสองร้อยสามสิบนะครับ ตีทีอาจจะ จบเลยก็ได้นะครับผม แพ็คต่อไปเลยครับ ก็จะเป็น เป็น อันเทลนะครับโทเกเดมารุ ปารูรูนนะครับ คาตาปี้และ นักเต้นนะครับผม เงียบครับอันนี้ โอเคครับซองต่อไปครับผม และตัวใบที่ได้คือ โดรอนจินะครับ โอคาราซึ กราดี้ ยูกิฮามิและ ธรรมดาครับเป็น เคเคนคานินะครับอืมโอเคมาแล้วครับ วี หนึ่ง วี หนึ่ง Vmax หนึ่งนะครับ สองต่อไปเลยครับ ใบที่ได้นะครับเป็นซาคุราบิชนะครับ เอเดชาร์ด โมกุริวนะครับ ฮิโตเดมัน เป็น Vmax นะครับเป็นสามารถเป็น มิว Vmax ครับอืมมาแล้ว อ่าต่อไปเราต้องมาลุ้นมิว Vmax เอช อาร์ กันนะครับ นี่มิว Vmax นะครับอืมน่ารักเชียว และต่อไปนะครับ ไปเลย น่าจะได้ประมาณเกือบเกือบครึ่งทางแล้ว นะครับไปเป็นวิซิซิลอนนะครับโดเรลซึ เอลิกิเทนนะครับเอเนโคและ กระดิ่งยักษ์ที่ลำลึกนะครับ ต่อไปนะครับคาเกสึนะครับเอชาร์ด อิชิบุเตะนะครับผมยาโครินะครับ เป็น V ครับผม V เป็น อูป้า V ครับผม ว้าว เป็นแบบจู่โจมฟิวชั่นนะครับ อืมเริ่มออกมาเยอะๆแล้ว โอเคโอเคได้ มาแล้วครับสี่ใบ ต่อไปครับ และใบที่ได้คือ นูเมลกอนนะครับ คิโนกัชชาวานิโนโกะอีวาร์นะครับและอ้าปอง เป็นอาร์โมกาอัตชครับ เงียบเลยตอนนี้ เงียบเหงาสุดๆนะครับ มาต่อไป และได้เป็น ดักดาชนะครับ คิโนโคโค วู โคโคการะนะครับ และ คอทาซิลเวอร์นะครับผม เหมือนเป็นแบบ อะไรนะ วิทยุสื่อสารนะครับ มาใช้สองใบด้วย <laughs> โอเค ต่อไป อันนี้เราเพิ่งมี วี สอง นะครับ Vmax สอง ออกนะครับ อ่า ดูกัน อาจูด้านะครับ เมลตัน วัดใจ เอเนโคโลโลนะครับ อ้าว มาแล้วครับ V ครับผม เป็น แซนเดรา V ครับผม ธาตุไฟนะครับ อืม แต่ที่ อ่า เคยเปิด อี ที บี อี วี ไป เอ้ย ไม่ใช่ ตัว อี ที บี Fusion ไปนะครับ รู้สึกว่า อาร์คสวยนะครับ สวยทุกตัวนะครับ น่ารักกันทุกตัวเลย ต่อไปเลยครับ และใบที่จะได้นั้นคือ ลูกอมอัดเม็ดเพิ่มพลังนะครับ มุนนะ นูเมล่านะครับ โมกุริว และไทเลสึนะครับผม อืม เงียบเชียว <laughs> ซองต่อไปอย่างรวดเร็วครับ เป็น ดูสิ พี่มิวจะมาไหมวันนี้ เป็นโอโดริโดรินะครับ รูจูรา อาโกจิมุชินะครับ นามาโคบุชิ และฟอยครับ เป็น โรราพัชนะครับ อืม เป็นแบบจู่โจมฟิวชั่นนะครับ มา ถึงทางแล้ว อีกแป๊บเดียวเราจะได้รู้แล้วครับว่า เราจะได้อะไรบ้างกล่องนี้นะครับ มาต่อไปครับเป็นกระดิ่งยักษ์ที่ล้ำลึกนะครับ โดราเมเชียนะครับร่างแรกเลยนะครับ เอเล็กคิเทล เอคิเทล เออ นะครับ นูเมล นะครับ และ แกนบลูนะครับ อืม เงียบเงียบเลย ตอนนี้ และไปต่อ เฮ้ และต่อไปนะครับ ราคาวันแรกๆก็จะจะมีแบบราคาสูงๆหน่อยเนาะแต่ราคาวันหลังๆก็อาจจะแบบมีคนเปิดได้เยอะขึ้นนะครับราคาจะลดลง แล้วก็ไม่รู้ว่าราคามันจะ มาตรฐานอยู่ตรงไหนนะครับ <laughs> โอเค เมเลเอต้านะครับนามาโคบุชิ เชโบมากินะครับผมยาบุคุรอนและแอล คอสวิตนะครับ เดี๋ยวนี้คือการก็จะมีแบบทำมาให้แบบสำหรับในการเล่นเยอะขึ้นนะครับก็แบบมีลูกเล่นมากนะครับทำให้แบบเล่นยากอะไรนะเล่นให้ได้แบบหลากหลายจะได้มีความสุขจะได้มีความสนุกนะครับในการแบบแข่งกัน แต่ของเราก็แบบเล่นบ้างนะครับสะสมซะส่วนใหญ่ โอเคต่อไปครับเป็นไทเลสึนะครับ เดนจิมุชิ คิโนโคโค ยูกิฮามินะครับและฟอยครับเป็น ราจิโอชนะครับผมอืม อะไรกันละ ใกล้ถึงความจริงนะครับใกล้จะหมดแล้ว ยังไม่เจอเลย มิวซับใบเถอะขอเป็น เอช อาร์ Vmax ไปเลย อันแรกต่อไปเป็นประกายแสงของคามิสึเละนะครับคุยทะเลนนะครับ อิชิบุเตะนะครับวัดชัย อ่ะ มาเร็วเกิน มิวครับผม เป็นมิววีครับวันนี้มาคู่ เอ จะดีหรือเปล่า สัญญาณดีหรือเปล่าเนี่ยอืม มิวมาคู่อย่างนี้ ต้องดีแล้วนะครับ อีกสองนะครับผม เป็น พอดกับเดนโตะกับคอนนะครับรูจูรา วานิโนโกะนะครับทาเซล และอิริเกชเกตเกชนะครับ และซองต่อไปนะครับ และใบที่ได้นั้น เป็นอะไรครับเป็นวินดี้ครับผม <laughs> อ้าวมาคู่กับกาดี้ เอโนโคโรโรนะครับวูและ ฟอยครับเป็นฮากาเนชนะครับอืม อีกประมาณสิบ ประมาณสิบสองนะครับ อาจจะไม่ถึง เฮ้ย อยู่ลึกมาก เอช อาร์ เราอยู่ลึกมากนะครับ มิว เอช อาร์ เราอยู่ลึกมาก เนี่ย อวยตัวเองไปก่อนนะครับ อุ๊ย นะครับ เป็นอเมริกาครับผม คาเตอร์ปี้ โคโคกาละนะครับ มูชนา บาลาคาจิ อ้าว หมดแล้ว เฮ้ย โอเค ประมาณ กี่ซองแล้วเนี่ย ได้แล้วครับ จะถึงสิบสองแล้วนะครับ และใบที่ได้นะครับ ลาทิอาร์ตนะครับ ฮิโตเดมัน โอคาราสึนะครับ กาล่าซันนิโกนะครับ และนี่มาแล้ว อุ๊ย เฮ้ย อย่างนี้มันเป็น เอช อาร์ หรือเปล่า เอช อาร์ หรือเปล่า เอช อาร์ มิว ครับ ขอให้เป็น เอช อาร์ มิว และตัวที่ได้ครับ คือ พัชวัน VMAX เอช อาร์ ครับผม เบาเลย โอเค นี่ครับผม เป็น พัชวัน VMAX เอช อาร์ เอามาคู่นี่นะ เป็น พัชวัน VMAX เอช อาร์ นะครับ ตรงนี้จะมาคู่กับ พัชวัน เฮ้ย ได้เหรอ มาคู่ที่ได้เหรอ นะ ทำไมไม่มาคู่มิวทีเนี้ย มาบอ นะครับ อืม มิวก็ไม่ได้ มิวหน่อยก็ยังดีนะเนี่ย ไม่เป็นไร ต่อไปครับ ผมดูว่ามันจะมีอีกใบไหม เอช อาร์ มาแล้ว เดี๋ยวมี เอส อาร์ เอ เอ อะไรครับ เป็นกาล่ามัตสึกุมะนะครับ เอเลซันนะครับ โอโรน โฮรูบี และวีแม็กครับ เป็น แซนดรา วีแม็ก นะครับ มาสองคู่เลยครับ ไม่เบา ไม่เบา นี่มาสองคู่เลย ดี มาเป็นคู่เลย อีกประมาณ ห้าซองนะครับ มาลุ้นกัน และใบได้นั้นเป็น โกโรนีนะครับ โอรูรุนะครับ โฮรูโด กาลาฮิจิจากุมะ เป็นดีออกซิลนะครับ ดีออกซิล ไป สี่ซองสุดท้าย ห้าซองสุดท้ายนะครับ และตัวที่ได้นะครับเป็น ซาคูราบิชนะครับกาลาฮิจิคุมะนะครับไอแอนนะครับโคเนโลและพอสเดโตคอนนะครับ อ่ะนี่ครับสามซองสุดท้ายนะครับ และใบที่ได้ คือ กาล่ามัตสึกุมะนะครับ มุนนะ ไอแอนนะครับ นูเมล่าและไม่มีอะไรครับบอกเลยเป็นสเกจพาร์ทนะครับ หรือว่าลานสเก็ตนั่นเอง สองลองสุดท้ายครับ จะเป็นพลังงานจุดโจมแบบฟิวชั่นนะครับ อาโกจิมุชินะครับ วันจินา โดราเมชิยะนะครับ และคูวากันนอน นอนเลย เงียบเลยนอนนะง่วง ไม่ใช่ และซองสุดท้ายของบล็อกนี้นะครับ มาดิเผื่อแบบมี ยู อาร์ หลุดมาอีกใบหนึ่ง เป็น โนกอจินะครับ ฮิโตเดมัน นูเมลนะครับ โฮรูบี เป็นฟอยครับ เป็น บัตเตอร์ฟรีครับผม มาใบสุดท้ายเลย นะครับ โอเค มาเราดูผลประกอบการของบล็อกนี้กันนะครับ ก็ดีสุดก็จะเป็นตัวนี้ครับผม เป็น Push วัน Vmax เอช อาร์ นะครับผม และต่อไปก็จะเป็น นี่ครับผม มิวนะครับ Vmax นะครับ Push วัน Vmax แล้วก็ Sandra Vmax เดี๋ยวบล็อกนี้มาฮิตเยอะแฮะ เราลงมาก็จะมี เป็น นี่ครับผม มิว V นะครับ มาคู่เซนดรา V ก็มาคู่ครับผม อุปา V แล้วก็ คิเคนคานินะครับ ก็มาเหมือนกัน โอเค ถือว่า พอใช้ไม่ไม่ไม่พอใช้เลย ก็ถือว่าไม่ค่อนอ่า ก็ถือว่าค่อนข้างไม่คุ้มนะครับสำหรับบล็อกนี้นะครับ การ์ดที่ได้ มันไม่ใช่แบบตัว rate ดีเลยเท่าไหร่ แต่ดีตรงที่มันได้มาเยอะนิดนึงเนาะเลยตั้งแปดใบนะครับ มาหลายคู่ด้วย ก็ดีสุดก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็ราคาน่าจะไม่ไม่สูงมากนะครับ โอเค ก็ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ และถ้าคนไหนครับอยากสนใจอยากไปจับจอง เปิดเบอร์นะครับ ก็สามารถไปเปิดได้ที่หน้าเพจนะครับ แล้วก็มีกล่องหลากหลายให้เปิดดูนะ ตอนนี้แล้วก็ค่อนข้างว่างหลายเบอร์ตอนนี้นะครับนะตอนนี้นะ <laughs> อาจจะเต็ม หลังจากนี้นะครับผมก็สามารถไปจับจองกันได้นะครับผมมีหลายกล่องให้เลือกเลยนะครับ โอเคยังไงก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ ช่อง GuWee Channel นะครับ คลิปต่อไปเราจะมาเปิดอะไรนั้น ติดตามชมกันได้เลยครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย